สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสมารวมคอลเลกชันเป็น Sanrio collab กับ Tokidoki ให้ดูกันนะคะ ก็คือตัว Hello Kitty สองตัวนี้เนี่ยเคยมีรีวิวแยกไปแล้ว แต่ว่าตัวกุเดทามะเนี่ยเบสหารีวิวไม่เจอนะคะ ก่อนจะไปทำสรุปกุเดทามะก็ว่าแบบ เอ๊ะลายกุเดทามะหายไปไหนลืมทำหรือเปล่านะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคนคลิปนี้เนี่ยเบสก็จะมารวมให้ทีเดียวเลยนะคะ ถือว่า อืมถือโอกาสรีวิวตัว Hello Kitty ซ้ำไปด้วยแล้วกันเนาะ ก็ Sanrio เนี่ยเขาก็จะชอบ collab กับหลายๆ character เลยนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นแบบอ่ะโทกิโดกิเนี่ยเคยเห็น หรือว่าจะเป็นตัวอืมชื่ออะไรนะ ที่เป็นตัวผู้หญิงผู้หญิงนะคะ อันนั้นก็น่ารักนะที่เหมือนกับเขาจะแบบ collab collab กันนะจำชื่อไม่ได้เซซุโกะใช่เซซุโกะทามุระหรือเซซุกะทามุระอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อันนั้นก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้นี่คือกระดาษโน้ตของเขาเนี่ย ก็เหมือนกับจะคุมธีมไปทางโทกิโดกินะคะ ออกแนวไปทางสีสันแบบสดใสสดใส เออแล้วก็ดูไม่ได้คุมธีม character ของเขาอะเหมือน character Sanrio เนี่ยจะไปออกแนวของเขาอะค่ะ ออกแนวเหมือนเป็นโทกิโดกิตัวหนึ่งเลย อันนี้น่ารักจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มจาก Hello Kitty ตัวนี้กันก่อนเลยอ่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Hello Kitty นะคะโทกิโดกิ Hello Kitty มาในหน้าปกสีดำแบบนี้นะคะ มีราคาติดด้วยตัวนี้เนี่ยราคา สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะ น่ารักมากเปิดออกมาดูกันนะคะ อันนี้ก็หลุดไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ลายข้างในเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดสองลายด้วยกันค่ะ ลายแรกเนี่ยก็จะมีความเป็นแบบสีม่วงๆอ่ะสวยงามนะ มีมี character เต็มไปหมดเลยนะคะ ลายที่สองมาในธีมดำๆนะ โอ้ โหดูขลังดีนะ Hello Kitty ใน ในธีมแบบเหมือนกับ collab กับ ตัวโทกิโดกินะคะ อันต่อไปค่ะนี่เขาก็จะเป็นหน้าปกใสๆนะคะ จะมีกระดาษสองแบบค่ะ เป็น die cut die cut ก็คือจะเป็นแบบเนี้ยแบบเนี้ย ตัดมาข้างบนให้นะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นกระดาษธรรมดานะคะ ตัวนี้ราคาหายไปแล้วค่ะ ถ้าให้เดาก็คือราคาก็น่าจะพอๆกันละสองร้อยยี่สิบห้านะ และตัวสุดท้ายค่ะกูเดทามะอ่ะเผื่อใครพลาดไม่ได้ดูสรุปสอบกูเดทามะนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่วะ อ่ะสองร้อยยี่สิบห้าเท่ากัน แปลว่าเราก็เดาราคาของอีกเล่มหนึ่งได้แล้วนะคะ เบนชอบกูเดทามะนะ คือแบบสวยมากเลยเนี่ยข้างใน นี่ก็จะเป็นตัวกูเดทามะกับโทกิโดกินะคะ แล้วก็ลายนี้ที่เบสใช้ทำสูตรกูเดทามะไป น่ารักสุดๆไปเลยทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อตัวกระดาษโน้ต Sanrio collab กับตัว Tokidoki นะคะ ทั้งสามลายที่เบสนำมารีวิวในคลิปนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เบสจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย